สวัสดีครับผม วันนี้จะมานำเสนอวิธีการลงทะเบียนผ่านสาย OTG นะครับ หรือว่าที่เราเรียกกันก็คือเป็นสายเชื่อมต่อข้างนอกกับตัว USB Card Reader ที่มีอยู่แล้วหน้าร้านของเรานะครับ ส่วนสาย OTG อันนี้ต้องรบกวนนะฮะหาซื้อจากข้างนอกเอาเนาะเพราะ dtac ยังไม่ได้ส่งมาให้นะครับ โดยปกติเราจะมีการลงทะเบียนผ่านแอป RTR ซึ่งเรามีกันอยู่แล้วที่หน้าจอเนาะทุกคนมีอยู่แล้วนะครับ เราเมื่อมีอุปกรณ์ครบเราก็ไปเริ่มกันเลยนะครับผมบัตรประชาชนนะครับเสียบเข้ากับ card reader นะครับ แล้วก็เปิดแอปขึ้นมา แล้วก็ใส่เบอร์โทรที่เราจะลงกรณีนี้จะเป็นซิมใหม่ ซึ่งผมจะสแกนบาร์โค้ดเอาเนาะเราก็ทำการสแกนบาร์โค้ดไปโอเค หลังจากสแกนบาร์โค้ดเสร็จปุ๊บ มันจะเด้งขึ้นมาว่าให้ใช้ตัวเชื่อมต่อนี้กับแอป RTR ไหม แล้วก็ตอบตกลงไปครับ ก็จะระบุมาพามาหน้านี้ หน้านี้ไม่ต้องอะไรครับ เพราะเราเสียบบัตรประชาชนใส่เข้าไปแล้ว ก็กดที่อ่านบัตรได้เลย แล้วก็รอสักครู่ สังเกตที่ตัว card read จะมีไฟกระพริบ รอสักครู่ครับผมมาแล้วครับ ดูข้อมูลนิดนึง วิใครอะตกใจเลย เสร็จปุ๊บข้อมูลบัตรมาแล้วครับ แตะที่ส่งข้อมูล เรียบร้อยครับ แค่นี้เองครับ ในการลงทะเบียนผ่านแอป 2 แชะกับตัวอุปกรณ์ใหม่ วิดีโอนี้สร้างขึ้นมาสนุกๆเท่านั้นนะครับผม เพื่อเป็นแนวทางการใช้งานนะครับผม ขอบคุณมากครับ